สวัสดีครับ คลิปนี้ครับเราจะมาแนะนำวิธีการเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้านะครับด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าการใช้งานง่ายแค่ไหนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิธีการใช้งานนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสั่งการเปิดปิดได้เลยครับ ไปครับ
ขั้นตอนแรกครับ เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store นะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mitsubishi Remote Control นะครับ เมื่อเข้า search เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นเป็นตัวแอปแบบนี้นะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดตัวแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ตัวหน้าแอปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ให้เรากดยอมรับลงทะเบียนนะครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่หน้าจอตัวรถนะครับ เลือกไปที่รีโมทนะครับ แล้วก็เลือกลงทะเบียนอุปกรณ์นะครับ จากนั้นกด Enter ที่พวงมาลัยค้างไว้นะครับ จะขึ้นรหัสมาในลักษณะนี้ครับ จากนั้นนะครับตัวแอปจะขึ้นแจ้งเตือนมาว่าให้เราจับคู่นะครับเรากดจับคู่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ป้อนรหัสนะครับที่ขึ้นมาที่หน้าจอของตัวรถนะครับ เราก็ใส่รหัสเข้าไปได้เลยแบบนี้ครับ พอเราใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแอปเนี่ยจะล็อกอินให้อัตโนมัติแบบนี้ครับ ก็จะขึ้นคำว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาในแอปพลิเคชันของ Mitsubishi Remote Control ได้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ภายในแอปพลิเคชันนะครับจะมีคำสั่งให้เราเล่นเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสั่งเปิดปิดนะครับ ประตูท้ายไฟฟ้าล่วงหน้านะครับ เช็คสถานะของตัวรถนะครับ เช็คอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ เปิดไฟระหว่างตัวรถนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะมาใช้คำสั่งเปิดปิดล่วงหน้านะครับ โดยการสไลด์ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราทำการปิดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วเราลองเดินไปที่หลังรถดูครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนนะครับในแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปที่ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ว่าประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยจะเปิดให้เราหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าสัญญาณนะครับจากแอปพลิเคชันแล้วก็ตัวรถเนี่ยจะใช้สัญญาณบลูทูธนะครับในการรับสัญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยเราต้องมีกุญแจด้วยติดตัวเข้าไปนะครับ พร้อมกับโทรศัพท์มือถือที่โหลดแอปพลิเคชันและลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราทำทั้งสองอย่างนี้เรียบร้อยเนี่ย นะครับ ให้เราทำการเดินไปที่ท้ายรถได้เลยนะครับ สังเกตว่าตัวรถเนี่ยเราก็ล็อก รถปกตินะครับ เมื่อเราเดินเข้าไปด้านท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวลองเรามาดูกันว่าจะเปิดหรือไม่นะครับ พอมาถึงที่ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ เห็นสังเกตนะครับ จะมีไฟกระพริบแล้วก็ประตูจะเปิดขึ้นมาเองโดยที่ผมไม่ได้กดรีโมทเลยนะครับ แบบนี้เลยเห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวครับในการใช้งานแอปพลิเคชัน Mitsubishi Remote Control นะครับ ถ้าลูกค้าเนี่ยถือสัมภาระมาเยอะนะครับ จากการไปห้างสรรพสินค้า หรือว่าไปช้อปปิ้งที่ไหนมาก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เปิดได้ง่าย ๆ เลยครับ หลังจากที่เราใช้งานคำสั่งเปิดประตูท้ายไฟฟ้าอัตโนมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยรอบนี้เราจะมาใช้คำสั่งปิดกันบ้างนะครับ โดยการสไลด์ลงมาที่แอปแบบนี้เลยนะครับ ให้เป็นคำว่าปิดนะครับ แล้วก็กดออกจากแอปเหมือนเดิมเลยครับผม และเมื่อเรานะครับใช้คำสั่งปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากในแอปเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเดินออกจากตัวรถนะครับ เพื่อให้ประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยได้ทำการปิดแบบอัตโนมัตินะครับ อย่างที่บอกครับสัญญาณตัวรถเนี่ยจะเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเดินห่างออกจากตัวรถไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับประตูท้ายไฟฟ้านะครับถึงจะทำการปิดแบบอัตโนมัติให้เราแบบนี้ครับ ผมก็จะลองเดินออกมานะครับสักระยะหนึ่งนะครับสังเกตว่าประตูท้ายไฟฟ้านะจะมีไฟกระพริบเตือนที่ไฟท้ายแล้วก็ค่อยๆปิดลงมาแบบนี้ครับแบบอัตโนมัติเลยนะฮะ เป็นไงครับง่ายนิดเดียวครับ ไม่ยากนะครับภายในแอปเนี่ยเราก็จะสามารถนะครับเลือกได้ว่าตอนที่ปิดเนี่ยจะให้รถเนี่ยล็อกหรือไม่ล็อกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและหวังว่านะครับทุกคนนะครับจะนำวิธีนี้นะครับไปใช้กับรถตัวเองนะครับได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้านะครับด้วยแอปพลิเคชัน Mitsubishi Remote Control นะครับหวังว่าลูกค้านะครับที่กำลังใช้รถ Pajero Sport อยู่นะครับได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยจะนำไอเดียนะครับในการเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้านะครับด้วยรีโมทนะครับง่ายๆครับนิดเดียวนะครับเพียงแค่ลูกค้าโหลดแอปพลิเคชันเข้ามานะครับแล้วก็ทำตามคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำการสอนไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ การใช้งานรถของลูกค้านะครับก็จะเป็นไปอย่างง่ายดายนะครับก่อนจากกันไปวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วในคลิปหน้าครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน รถรุ่นไหนนะครับฟังก์ชันไหนนะครับอย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ